รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรียนท่านผู้ชมนะครับนำพาท่านผู้ชมสู่ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ วันนี้เรามา ครับเฝ้าเด็กน้อยหนึ่งวันนะครับเนื่องจาก คุณน้านะครับไปปลูกหญ้านะครับเราก็เลยต้องมาเฝ้าน้องช้างแทน เอ้า ช้างน้อยหายไปไหนนี่ ไหน หายไปไหนวะ เอ้า เอ้าหลับอยู่นี่เอง นะครับ นี่นะครับตัวเล็กของเราหลับเป็นยังไงเดี๋ยวไปแอบดูก่อน <coughs> อู้ ทำไมหลับถึงตาเป๋ว มันมีอยู่บ่หลับลืมตา อาแสง หลับลืมตามีอยู่บ่ ทุกวันนี้ไม่รู้จักกันเลยเนาะ โอ้นะครับได้ยินเสียงพ่อควานหลับต่อ นะครับ อู้มียึดมีไอ เหยียดขี้เกียจด้วยครับเอ้า เราหลับต่อ <laughs> ต่อนะครับ ก็ นะครับมาดูให้เป็นระยะนะครับเพราะว่าเนื่องจาก คุณนาก็ได้ไปปลูกหญ้านะครับที่องค์การสวนสัตว์แบ่งให้นะครับเนาะ นะครับ ก็มาโยนหญ้ามาดูน้องแสงครับน้องแสงก็หลับพอดี ดูท่าหลับครับยืนขาเรียบเลย หลับแบบขายาวเลยครับ <laughs> งั้นก็หลับไปนะครับจะยืนอยู่ข้างๆนะครับ ตัวเล็ก หลับไปเลยหลับไปเลยเดี๋ยว พ่อยืนอยู่ข้างๆลูกหลับไปเลย เดี๋ยวโยนหญ้าให้คุณแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวโยนหญ้าให้คุณแม่ก่อนนะครับ โยนคุณย่าหญ้าหญ้าให้คุณแม่แล้วนะครับอย่างนี้ไม่ตื่นนะครับแต่ยังไงก็ไม่ตื่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ แอบมาดู <coughs> ครับมาเยี่ยมก็ ตอนนี้เดือนกว่าแล้วนะครับเดือนครึ่งแล้ว ก็นอนอย่าง ขาตรงนะครับอย่างมีความสุขเลยครับ ตอนนี้น้องแสงของเราก็ได้แจ้งเกิดนะครับทำบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็ไปทำที่อำเภอมาเมื่อวานนะครับนี่ มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย แต่ทำยังไม่ครบนะครับบางทีก็ต้องพวก ที่เป็น เขาเรียกว่า ตำหนินะครับเช่น ช้างพลายหรือซีโดนะครับยังไม่ได้ลงไว้นะครับแต่ปรุงไว้เป็นเพศผู้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรออายุประมาณ สองปีสามปีนะครับงาออกหรือขนายออกนะครับก็ไม่ลุ้นกันตอนนั้นนะครับ ก็จะได้ลงนะครับจะเป็นนาง หรือจะเป็นนาย หรือจะเป็นนายสาวนะครับ ไปว่ากันนะครับ คุณแม่ก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ส่วน แสงจันทร์ก็นอนหลับ ท่านอนครับ เท่มากนะครับท่านอน นอนกลนเฉยนะครับนี่ หางเป็นสองสีครับ เป็นสีโคกนะครับ สีโคกกับสีดำนะครับ สวยมากครับหาง ตอนน่ารักน่าชังเชียวนะครับ ว่าช่วงนี้จะกินแล้วก็นอนเยอะหน่อยนะครับเนาะ นะครับตอนนี้อยากได้ ถังนะครับ ถังน้ำที่เป็นถังพลาสติก ที่ไม่แตกนะครับอยากแหลกอยากเล่นนะครับ นะครับก็แม่ๆท่านใดนะครับที่ อยากจะซื้อถังให้น้องก็ติดต่อไปที่พ่อควานได้เลยนะครับ พ่อควานจะมีเบอร์ติดต่อแล้วก็ไลน์โทรศัพท์ ไอ ดี นะครับยังไงโทรมานะครับพวกเราจะวิ่งไปเป็นสะพานบุญให้นะครับ ท่านใดสนใจที่จะบริจาคให้กับน้องก็เชิญเลยนะครับนี่ นะครับเป็นถังไว้สำหรับใส่น้ำให้น้องเล่นนะครับ เพราะว่า ถังเล็กๆนี่แตกนะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับเนี่ย ครับคุณแม่ก็กินนะครับพ่อควานก็จะมา เช็คดูแล้วก็โยนหญ้าให้เป็นระยะนะครับเพราะว่าคนน้ำไปปลูกหญ้าที่สวนสัตว์ แจกไว้ให้นะครับก็คงจะ <coughs> นานนะครับเนาะ น่าจะนานอยู่นะครับจนถึงค่ำนั่นแหละครับ เพราะว่าข้อก็ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ไม่มีใครดูนะครับเดี๋ยวไม่มีใครดูให้ เราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและพึ่งพาอาศัยกันนะครับเนาะ นี่นะครับส่วนข้อก็กว้างอยู่นะครับ วันนี้ไม่มีคนนะครับหาย <coughs> หายเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากโครงการนะครับของเราก็ยังเหลือแค่ค่าช่างนะครับ ยังไงเข้าไปอุดหนุนนะครับตอน สิบหกนาฬิกาจนถึงสาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกๆวันนะครับตอนนี้ ก็น่าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นคะแนนหนึ่งหมื่นสองพันคะแนนหรือประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจะได้เช็คยอดอีกทีนะครับสรุปยอดให้ฟัง นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับนะครับเสร็จโรงช้างแล้วก็จะได้ไปเป็นสะพานบุญต่อ ในแต่ละบ้านนะครับที่กำลังจะยกโรงช้างให้กับน้องช้างนะครับเนาะ นี่นะครับก็มีโครงการที่จะทำคอกให้น้องแสงใหม่ด้วยนะครับเป็นใช้เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขายออนไลน์นะครับแล้วก็ช่วยน้องอีกทีนะครับเนาะ ปกติแล้วนะครับ คุณแม่ช้างนี่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่รู้จักนะครับ แม่ช้างนี่จะไม่ให้เข้าใกล้ลูกเลยนะครับ แต่ว่าพ่อควานก็จะมารู้จักกันตั้งแต่ไปซื้อมาเลยนะครับ พาคนน้าไปซื้อมาจากทางเหนือนะครับนานแล้วนะครับ คุณแม่ลำไยนี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากโครงการนะครับ บ้านพักด้วยนะครับ ของน้องช้างนะครับเหลือค่าช่างนะครับ ของทรัพย์มงคลแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับพ่อควานก็ถ้าเสร็จบ้านแล้วก็จะไปเป็นสะพานบุญให้กับแต่ละช่องต่อ นะครับ ได้ไปแม่ได้ร่วมทำบุญกันนะครับเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเนาะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไปกับน้องแสงจันทร์เลยนะครับยังไงก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ